โอ๊ยล้ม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  โอ๊ยนี่ก็ไหน แล้วมันมาขึ้นเยอะตอนช่วงอาทิตย์เนี้ย มาพี่มาพี่หลายหลาย มา
เรียกเพื่อนมาเก็บพี่น้ำมาเก็บนี่หน่อยมันเยอะขี้เกียจเก็บ
โอ้โห เขาเดินผ่านเขาจะไทยต่างด้าวมาเก็บแน่เลย เนี่ยพี่เก๋ป่าเนี่ยมาเก็บกันได้30-40 โลที่เรา
นี่แหละไอ้ป่าไหนที่เคยเอามันไปอ่ะ เราอ่ะเข้าป่านั้นก่อนเลยไม่ต้องไปบุกอุ้ย ดู เยอะมากทุกคน อะไรเอ่ยเหลืองเหลือง อารามเลย ทุกคนดู เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยนี่ อุ้ย ทุกคนดู แพงมากทุกคน แพงมากนี่เหลืองๆนี่ใช่หมดเลย พามาดูนี่ อันนี้เก็บไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเก็บไปแล้วครั้งหนึ่งได้ประมาณ10 กว่ากิโล แต่ว่าอันดอกเล็กเก็บไว้นี่ อันนี้วันนี้เลยมาเก็บดอกเล็กนี่ ดอกเล็กเขาบานแล้วนี่ นี่2 อาทิตย์ที่แล้วเออไม่ใช่2 อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วนี่ อาทิตย์ที่แล้วเก็บไปได้ก็10 กว่ากิโล แต่ว่าเก็บดอกเล็กๆไว้ วันนี้เลยมาเก็บดอกเล็กเขาเริ่มบานแล้วนี่